แฟนๆ งงตาแตกให้รักพิพากษาเตรียมรีรันหลังข่าวเสียบแทนละครเรื่องนี้ เป็นอีกหนึ่งละครของช่อง 3 ที่ประสบความสำเร็จเรตติ้งพุ่งทะลุสำหรับละครเรื่องดังอย่างให้รักพิพากษาผลิตโดยค่ายชลลัมพี โดยเรื่องนี้นำแสดงโดยนางเอกซุปตาอย่างเบลล่า ราณี และพระเอกรุ่นน้องอย่างกอง ทัพพีค พร้อมนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย ล่าสุดก็ทำเอาบรรดาแฟนละครถึงขั้นงงไปตามๆกัน เมื่อทางช่อง 3 หยิบละครเรื่องนี้มาออนแอร์อีกครั้งในช่วงหลังข่าว โดยจะออนแอร์ต่อจากเรื่องภูตเม่น้ำโขง งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ละครที่จะมาแทนภูตเม่น้ำโขงนั่นคือละครเรื่องที่สุดของหัวใจนำแสดงโดยแพทริเซีย ธัญชนกกู๊ดและพุทธพุทธิชัยนั่นเองค่ะ